ครีเอเตอร์มือใหม่นะครับที่ใครนะฮะจะมาเปิดสร้างรายได้จาก Reels นะครับห้ามทำพฤติกรรมแบบนี้ด่วนนะครับ หนึ่งนะครับไปกดติดตามแบบรัวๆนะครับคอมเมนต์แบบรัวๆนะครับ แล้วมันจะมีข้อความเด้งขึ้นนะฮะเด้งขึ้นว่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่าเด้งขึ้นว่า session หมดอายุนะครับเฮ้ยมันหมายความว่ายังไงนั่นหมายมันหมายความว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมองคุณว่าคุณเน่ะเป็นนักปั๊มไลค์ ปั๊มคอมเมนต์หรือเปล่านะครับ และทีนี้เนี่ยมันก็จะดีดให้เราเข้าระบบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าเรายังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะครับ เพจของคุณหรือว่าเฟซส่วนตัวจะมีโอกาสสร้างรายได้ช้ากว่าปกตินะครับ ฝากด้วยนะครับอย่าทำนะครับถ้าใครเป็นอย่างนี้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ด่วนเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ อันนี้เรื่องหนักกว่านะครับหนักกว่าการสร้างรายได้ช้านะครับก็คือการถูกปิดนะครับ ถูกเขาเรียกอะไรถูกปิด Facebook ไปเลยนะครับก็คือ เอ ไอ เนี่ยมันจะมองว่าเราเป็นนักปั๊มไลค์หรือว่านักปั๊มคอมเมนต์นะครับหรือเปล่านะครับ เมื่อเราทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์เยอะๆนะครับมันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นว่า session หมดอายุให้เราล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ พฤติกรรมแบบนี้ให้เราหยุดนะครับเสี่ยงถูกปิดช่องนะครับถูกปิดช่องไปเลยนะฮะ นะครับฝากด้วยนะครับมีหลายคนถามเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับว่าจะใช้เฟซส่วนตัวนะครับหรือว่าเพจในการสร้างรายได้ดีนะครับผมก็จะแนะนำแบบนี้นะครับก็คืออยากแนะนำให้เปิดสร้างรายได้ Reels นะฮะจากเพจดีกว่านะครับเพราะว่าเฟซส่วนตัวของเราเนี่ยหนึ่งเฟซนะครับมันก็สามารถสร้างเพจได้ไม่จำกัดเลยนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ใช้อ่าเปิดสร้างรายได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปลบเพจนั้นได้นะครับหรือว่าเราจะทำเพจเกี่ยวอ่าหลายๆอย่างก็ได้นะครับอาจจะทำ เพจนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพจนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถ้าเราวันหนึ่งเราไม่อ่าไม่อยากทำแล้วเราก็อาจจะลบได้นะครับแต่ถ้าเราใช้เฟซส่วนตัวเนี่ยก็คือเรามันมันเป็นเฟซเดียวไงเรามีเพื่อนที่ว่าเออเรารู้จักเป็นเพื่อนสนิทเป็นญาติเราก็ไม่อยากจะไป ยุ่งเกี่ยวถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อนก็จะหายหมดเลยนะครับก็จะแนะนำว่าเป็นเพจดีกว่านะครับให้ลองสังเกต ช่องของตัวเองดูนะครับเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวของตัวเองดูนะครับว่า ทำไมช่องของเราเนี่ยผู้ติดตามก็หลักพันนะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น แต่ทำไมถึงเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับเพราะ หนึ่งจำไว้เลยนะฮะเราเคยมีการ อ่าไปแนะนำช่องให้คนอื่นกดติดตามหรือเปล่านะครับเคยฝากช่อง นะครับมันจะมีไม่กี่คำนะฮะที่เราห้ามใช้นะครับไม่งั้น เอ ไอ มันจะจับว่า เอ้ยช่องนี้เนี่ย ทำไมคุณถึงมีพฤติกรรมแบบผิดปกตินะครับก็คือ ไปเยี่ยมบ้านมาแล้วนะครับต่อต่อกลับด้วยนะครับ กดติดตามให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะ หยุดนะครับ หยุดพฤติกรรมแบบนี้เลยนะฮะ เอ ไอ มันจะมองไม่งั้นคุณจะเปิดรายสร้างรายได้ช้ามากเลยนะครับ อันนี้บอกแล้วนะฮะสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ มาโชว์รถของจริงนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็คือมี อ่าบางท่านนะครับ ถามเข้ามานะครับว่าเราควรใช้เพลงนะครับ ที่ Reels มีให้ดีไหมนะครับ ผมก็จะตอบแบบนี้ดีกว่านะฮะก็คือถ้าเราอยากสร้างวิดีโอ reels เพื่อสร้างเปิดสร้างรายได้นะครับ มีโฆษณาเข้านะฮะไม่ควรใช้เพลงที่ reels มีให้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ในคลิปนั้นนะครับนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีที่ว่าอ่าวิดีโอของเราอาจจะมีอ่าอาจจะดูแล้วเออมันน่าดูมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ก็จะก็อยู่ที่แต่ละท่านนะฮะอ่าสนใจแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้ตามใจเลยนะครับ โอเคนะครับเผื่อมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับหนึ่งวันเนี่ยคนลงคนลงวิดีโอกี่กี่คลิปดีนะครับ ก็จะให้เรานึกอย่างนี้นะฮะสมมุติว่าหนึ่งวิดีโอเนี่ยมันมีโฆษณาเข้าเนี่ยเราได้รายได้หนึ่งดอลใช่ไหมครับ แล้วถ้าสิบวิดีโอก็คือสิบดอลใช่ไหมฮะงั้นแสดงว่าหนึ่งวันเนี่ยให้เราเน้นวิดีโอให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ เพราะว่าหนึ่งวิดีโอเนี่ยมันไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ เราสามารถถ่ายได้เป็นสิบ ยี่สิบวิดีโอนะครับงั้นแสดงว่าให้เราเน้นลงนะครับ เน้นลงเยอะๆทุกๆวันนะครับ แล้วถ้ามีคนมาคอมเมนต์อะไรเราก็ไปตอบคอมเมนต์เขานะครับ เพื่อที่จะว่าเราอ่ะอ่าเป็นเพจที่ว่าเป็นเพจคุณภาพนะทุกคน มีการตอบกลับกลับไปกลับมาสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องนะครับ โอเคนะฮะ เน้นวิดีโอนะครับทุกคน โอเคนะฮะ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ทุกคนวันนี้ผมได้ข้อมูลดีๆมามาแชร์นะครับ โอ้ทุกคนขนลุกเลยนะฮะ ก็คือว่า อ่าใครที่อยากเปิดสร้างรายได้เดียวนะครับ หรือว่าเป็นครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ ผู้ติดตาม ห้าสิบ กว่าคนนะครับ ไม่ถึง หกสิบ คนนะครับ ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็คือว่าให้เราเน้นเอาวิดีโอลงช่องนะครับ ลงช่องของเรานะฮะ เอาลงเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ อย่าให้มีเพลงเข้ามานะครับ ให้เราถ่าย real ๆนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ถ่ายให้เราถ่ายเองนะครับ เราไม่ต้องไปก๊อปปี้ของของใครมานะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีอ่าวิดีโอต้นฉบับกับวิดีโอรองนะครับ มันเสี่ยงกับการเปิดสร้างรายได้นะครับ ทุกคนนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าข้อความเข้านะครับ ให้เราเปิดสร้างตั้งค่านะครับ เปิดสร้างรายได้นะครับ ก็คืออ่าโฆษณาในคลิปเดียวนะครับ ที่หลายๆคนต้องตั้งตารอนะครับ โอเคนะฮะทุกคนไปถ่ายวิดีโอแล้วก็อัพลงกันนะครับ สวัสดีครับ
คลิปสั้นที่อยู่ใน TikTok นะครับ สามารถเอามาลงในคลิป reels ได้ไหม ได้นะครับ แต่ระวังอย่างเดียวนะครับ ก็คือโลโก้ของ TikTok นะครับ เราควรลบมันออกก่อนนะฮะก่อนที่จะเอามาลงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายท่านที่ใช้วิดีโอจาก TikTok นะมาสร้างมาลง reels นะฮะนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับ ลองทำดูนะครับ อย่าอย่าให้มีโลโก้นะครับนะครับ ลบออกเลยนะฮะนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ